ตั้งคำถามอะไรเขาเจตนาคืออะไรสำหรับอันนี้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นนิสัยซึ่งเด็กไทยจะไม่มี
ครับ
นะครับเด็กไทยจะขาดเข้าใจถึงเจตนาของครูก่อนเพราะครูก็เปิดหนังสือสอน
ครับ
เจตนาไม่ใช่มาจากครูเจตนามาจากหนังสือครับ
หนังสืออาจารย์เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขามองอย่างนี้เขาถามผมว่าเขาถามมานะครับว่าเอ๊ะ คุณสุทินตำราเรียนที่เรียนกันทุกวันเนี่ยตำราภาษาอังกฤษผิดหมดเลย สอนที่ผิดหมดเลยอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าฟักทองเชื่อมภาษาเชื่อมภาษาอังกฤษพูดที่ภาษาอังกฤษเขาก็เขียนว่าในในในที่เรียนกันนะฮะเขาเรียก pumpkin connection pumpkin คือฟักทอง
ฮะ
connection คือเชื่อม
ฮะ
คือเขาเรียกคือฟักทองเชื่อมเขาเรียกว่า pumpkin connection
เปิดเด็กออกมา
เดินเด็กออกมาอาจารย์นี่คือผิดยกตัวอย่างหนึ่งนะอาจารย์ นักเรียนหรือนักศึกษาครูลองเขียนคำว่าแท็กซี่ผีที่ที่มันอยู่ตามผิดกฎหมายเขาเรียก illegal taxi
ใช่ฮะ
แต่ว่าเขามาเขียนว่า underground taxi ก็คือแท็กซี่ใต้ดินแท็กซี่ผีกันมา
ครับ ฮะฮะ ฮะ
อาจารย์อาจารย์มองยังไงครับแบบภาษาแบบนี้
นี่สิครับคือที่ผมพยายามเน้นคือเขาไม่เข้าใจคำถาม
ครับ
เขาไม่เข้าใจเจตนาของคำถาม
ครับ
ว่าความถามนั้นน่ะถึงแม้จะเป็นแสลง ในเจตนามันคืออะไรคำตอบมันต้องตอบตามเจตนา
ครับ
ไม่ใช่ตอบเพราะ Google แปลหรือ
อา Google ไปท่านนะ
หรือ
เขาบอก
Dictionary บอกอย่างนั้น
นั่นแหละครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแหละครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับ ครับอันนี้ก็คือเอาเอาในสาระตัวต่อตัวแต่ที่สำคัญก็คือวิชาที่สอนในประเทศไทยเนี่ยที่ผิดพลาดเนี่ย
อ่า ครับ
คือวิชาสมัยก่อนเขามีอ่านเอาเรื่อง
ครับ
นะฮะท่านสุทินคงได้เรียน
ก็ได้เรียนฮะได้เรียนแล้วได้เรียน
เมืองไทยไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแต่เมืองเมืองนอกเนี่ยเป็นวิชาสำคัญเขาเรียก comprehensive
อ่าสำคัญเลยครับ
comprehension
สำคัญเลยครับสำคัญมาก
ครับ อ่านแล้วต้องรู้เรื่องนะ
ครับ
ไม่ใช่อ่านแล้วก็
ครับ
ไม่เข้าใจไม่ไม่จับประเด็นไม่ได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ต่อมาการทำงานของเมืองนอกเนี่ย ก็จะบังคับเขาดูแววของคนที่จับประเด็นให้เป็นด้วย
ครับ
จะทำงานต่อไปถ้าเผื่อคุณจับประเด็นไม่เป็น คุณมีปัญหาในการทำงานแน่
มีปัญหาใช่ครับใช่ครับไม่กล้าคืออาจารย์คือ การศึกษาไทยคือปกติอเมริกาหรือที่ไหนเขาจะมีคือนักเรียนไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบห้า
ครับ
แต่เมืองไทยเนี่ยเก้าสิบถึงแปดสิบคนต่อห้องนะครับแล้วสอนบางทีห้าชั่วโมงสามชั่วโมงรวดก็คือการสอนสามชั่วโมงคือสเตนคือสมองเนี่ยไม่รับนะฮะคนบางคนหลับคอคออาจารย์นะครับแล้วก็คือคือบังคับเหมือนบังคับให้ให้เข้าความรู้พอแล้วบังคับให้เขาต้องเรียนรู้
ครับ
ทำมองอย่างไงอาจารย์ครับเป็นอย่างนี้อาจารย์ครับ
โอ้แย่มากเลยครับ <laughs> ยิ่งผมมาสอนผมไม่ได้หรอกแต่ว่าผมผมจะต้องเรียนนอกกรอบนะฮะ
ครับ ครับครับ
คือเวลาเรียน ทุกอย่างที่จะต้องเรียนเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเจตนาของคุณครูเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
อยากจะให้เราเข้าใจอะไรพอเข้าใจปั๊บเราต้องคิดต่อไปแล้วเอาไปใช้อะไรล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็จะต้องตั้งโจทย์เองได้ละ
ครับ
การการคิดอย่างนั้นก็คือคิดการนอกกรอบแต่บ้านเราเนี่ยไปตีกรอบหมด
ครับ
มีกฎข้อนั้นมีกฎข้อนี้มีอะไรต่ออะไรมันทำให้การ การขยายผลของความรู้เนี่ยมี limit ผมถึงบอกว่าผมมาร่วมรายการนี้ผมพยายามจะสร้าง ให้พวกเราทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่ง
ได้
ในรุ่น X Generation X รุ่น Y รุ่น Z เนี่ยมีความรู้สึกการคิดแปลกเนี่ย เป็นของธรรมดาและเป็นของดี
ครับ ครับ
นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในร่องในหล่อในกรอบครับ
กรอบ ครับใช่ครับ อาจารย์คืออย่างนี้อีกเรื่องนึงก็คือหลายคนก็บอกว่าเอาละพวกหัวคะแนนพอนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีศึกษามาเป็นรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีคลังนับหนึ่งถึงสิบยังไม่เป็นโทษนะฮะโทษนะจะยกตัวอย่าง
นะฮะ นะ
รัฐมนตรีศึกษาจบม หก ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขอโทษนะเราไม่ให้ดูถูกนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วก็เอาหัวคะแนนมาเป็นซัพพลายเออร์เย่นในการพิมพ์ตำราเรียนเพื่อพวกพ้องแล้วพิมพ์ออกมาผิดบทไม่มีการปรูปอักษรมันเจ็บปวดสำหรับเป็นคนไทยอย่างผมที่เรียนเมืองนอกมาเหมือนอาจารย์แต่นี้แต่ว่ามันมีผลกระทบในอนาคตกับประเทศชาติกับการศึกษาของชาติ
ครับ ครับครับ
อาจารย์มองไงครับแบบนี้เล่นกันแบบนี้
อาจะบอกงี้ก็ต้องโทษผู้นำก่อน
ครับ
ที่ผู้นำเนี่ยใช้คนผิด
ครับ
อาจจะเป็นเจตนาบริสุทธิ์ของผู้นำที่อยากจะใช้คนโง่ๆเพื่อที่จะไม่ต้องแสดงออกอะไรเพราะสั่งอะไรก็
ครับ ก็
ซ้ายหันขวาหันก็ทำตามอย่างนั้น
เช่นแบบอาจารย์
ผมว่าเป็นเป็นเป็นเจตนา
ผมเห็นด้วยนะอาจารย์ครับ
อันแรกเลยฮะอันที่สองก็คือการที่เห็นต่างบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะฮะ บ้านเราถือว่าเป็นของไม่ดี
ครับ
นะครับแต่ว่าเมืองนอกถือว่าเป็นของดี
เขา appreciate นะฮะ
ใช่ครับพอเห็นต่างพับมันก็ ทำในสิ่งซึ่งรอบคอบ
ครับ
นะฮะแล้วก็เห็นต่างนี้ไม่จำเป็นต้อง แตกแยก
ครับ
ไม่ใช่ เห็นต่างนี่รวมกันปกติอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดเดียวกัน
ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
นะครับอันนั้นก็คือข้อที่สมควรที่จะต้องทำ
ครับ
ครับ
คือคืองี้บางท่านบางแขกบางรายการของผมมาผมมองคือผมจะต้องเอาจุด strong point เขาออกมาให้ได้ออกมาคือพูดเพื่อให้สาธารณชนรับทราบและเป็นประโยชน์
ครับ
เช่นพี่ช้างยกตัวอย่างง่ายๆพี่ช้างเนี่ยเขาบอกเขามีคนเขาไลน์มาถามผมผู้ช้างเนี่ยอ่าเพี้ยนหรือเปล่าคุณสุทินเอาคนที่เพี้ยนเพี้ยนมาออกรายการได้ยังไงแต่จริงๆไม่ใช่
อ่า อืม ครับ
พูดมีประโยชน์มีความรู้ทั้งหมดนะอาจารย์แต่นี่อาจารย์มองยังไงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พูดเพื่ออที่นักการเมืองพูดหรูเลยเป็นเหมือนวาดวาดวิมานบนดวงอาทิตย์บนอากาศเลยแต่ทำไม่ได้และทำให้ประเทศชาติเสียหายยับเยินเลยอาจารย์
อ้าวอย่างนี้ มีคำตอบแล้วครับ
ครับยังไงครับ
ผมสมัยที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็น ที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งชุดสำคัญ
ครับ
อยู่ในสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
นะครับเรารู้จุดอ่อนของปัญหาประเทศไทยจุดนี้
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนั้นเราจึงต้องมีพระราชบัญญัติฉบับที่เราไม่เคยมีประกอบมาก่อนในในประวัติศาสตร์เลยเขาเรียกพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์แห่งชาติ
อ๋อ
นะครับยุทธศาสตร์แห่งชาติเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยรวมกันติดเหมือนกับประเทศจีน
ครับ
เหมือนกับประเทศลาวเราต้องการความเสถียรมีเสถียรของการเมือง
ครับ
เมื่อมีพรบยุทธศาสตร์แห่งชาติซึ่งมียุทธศาสตร์ยี่สิบปี ต่อไปนี้ นี่คือพ่อแม่ ส่วนลูกก็คือนโยบายรัฐบาลเป็นลูกนะฮะ
อืม
นโยบายรัฐบาลห้ามทำอะไรเกินหรือขาดอย่างเช่นประชานิยมจะต้องไม่มี
ครับ ครับ
จะเป็นหนึ่งในยี่สิบข้อก็ได้ของยุทธศาสตร์แห่งชาติเพราะนโยบายที่ตามมาจะต้องไม่ให้มีให้ห้ามเกินและห้ามขาด
ครับ ครับห้ามขาดนะฮะ
ใช่ส่วนหลาน ก็คือลูกของนโยบาย
ครับ
ก็คือแผน
อืม
แผนสภาพัฒนาเศรษฐกิจสมัยก่อนใหญ่นะเดี๋ยวนี้ยุบลงมาเป็นหลานละ
ครับ
แล้วก็จะมีแผนอื่นๆแผนความมั่นคงแผนการศึกษาแผน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอีกสิบห้าแผน
ครับ
ซึ่งเป็นหลานจะต้องทำตามนโยบาย นโยบายจะต้องทำใต้ ยุทธศาสตร์แห่งชาติครับ
อ๋อโอเคแม่อาจารย์วันนี้เวลาหมดจริงๆท่านผู้ชมครับคือนี่คือทั้งหมดของท่านดรเชียรช่วงกัลยาณมิตรซึ่งท่านเป็นกรรมการสภาเป็นกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติและก็ท่านเป็นทำงานนะครับไปที่ Stanford Research Park ในแคลิฟอร์เนียแล้วก็แล้วเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีของลาวมีมากมายที่ท่านทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อสังคมท่านจะต้องมาเป็นแขกประจำกับในรายการอย่างต่อเนื่องต่อไปสำหรับผมวันนี้ต้องขอบคุณดรเชียรช่วงอย่างมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมมาพูด
ครับขอบคุณมากครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ